แม่น้องซันจะพามาดูขั้นตอนการติดตั้งบานหน้าต่างสำเร็จรูปกันค่ะ ตัวหน้าต่างก็จะเป็นขนาด1เมตร10คูณ1เมตร20นะคะ ส่วนวงกบเหล็กนะคะ ก็จะกว้างกว่าขอบหน้าต่างครึ่งเซนติเมตรค่ะ ส่วนระดับความกว้างด้านข้างของขอบหน้าต่างนะคะ เราก็จะยื่นออกไปนะคะ เท่ากับขนาดของตัวแผ่นไม้ฝาที่เราจะติดตั้งนะคะนำแผ่นไม้ฝาของจริงนะคะ มาวางทาบ จากนั้นเราก็จะ ตั้งระดับน้ำหรือว่าประหลอดน้ำนะคะให้ขอบหน้าต่างได้ระดับน้ำจากนั้นก็จะใช้สกรูนะคะในการยึดขอบหน้าต่างกับวงกบเหล็ก หน้าต่างของเรานะคะต้องเปิดปิดได้ลื่นไหลค่ะ และจากนั้นเราก็จะยึดสกรูให้ครบทุกตัวนะคะ ตัวสกรูตัวนี้นะคะ แม่น้องซันก็จะใช้ สกรูปลายสว่านนะคะ ความยาว 2 นิ้วค่ะ เป็นสกรูที่เราใช้ ยึดกับตัวเชิงชายนะคะนำมายึดกับ วงกบขอบหน้าต่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการทำงานของทีมงานแม่น้องซันค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ